สวัสดีครับวันนี้อยู่ช่อง MT Boy Channel นะครับ วันนี้ ก็จะมารีวิว รถบิ๊กไบค์นะครับ เป็นยี่ห้อ Ducati Ducati 821 นะครับ ปีไหนครับช่าง <laughs> เป็นรถปี 2016 นะครับ เดี๋ยว ผมจะมารีวิวว่ามี แต่งอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ท่อ เป็นท่อแต่งของยี่ห้ออะไรมาดูกันเลยนะครับมาดูกันนะครับว่าDucati 821 อันนี้เป็นรถของช่างม็อบนะครับ โอเค เรามาดูนะครับว่ามีของแต่งอะไรบ้าง อันดับแรกก็ชิวนะครับ ชิวซื้อมาเท่าไหร่ครับช่าง ฮะ ชิวราคา 1,900 นะครับ แล้วก็สติกเกอร์ก็ เขาสั่งทำเองนะครับ <laughs> อะไรแต่งนุกนิก แล้วก็ มีการติดกันสะบัดกันสะบัดของยี่ห้ออะไรครับ อ๋อ กันสะบัดยี่ห้อโอริน โอรินใช่ไหม พูดถูกพูดผิดผมก็ไม่รู้นะครับ ปั๊มเบรกก็ ของเดิมจากศูนย์ แล้วก็ ท่อ termignoni <laughs> ใช่ไหม เทอร์มินะครับเขาเรียกสั้นๆว่าท่อแต่งเทอร์มินะครับ อันนี้ท่อ ราคาเท่าไหร่ครับ โอ้
แต่ผมซื้อมามือสอง 25,000
มือหนึ่งอ่ะก็จะอยู่ราคาประมาณ 60,000 นะครับ แต่ช่างเขา ไปสรรหามา เป็นมือสองนะครับ ราคา 25,000 โอเค เดี๋ยวถ้าไงเดี๋ยวเราจะมาฟังเสียง Ducati นะครับ รอบเดินเบาแล้วก็รอบสูง มาฟังเสียงกันเลยนะครับ ว่าเสียง Ducati 821 จะหล่อขนาดไหน โอเค อันนี้ก็เป็นเสียงรอบเดินเบานะครับ มาฟังเสียงตอนบิดกันนะครับ โอ้ มีวัดเสียงวัดไอเรซิเบล <laughs> มีการวัดเรซิเบลด้วย ไหนเกิน เดี๋ยวนะ โอเคไม่เกินมาตรฐาน โอ้เสียงยังหล่อนะครับเสียงยังหล่อ โอเคแค่นี้พอนะครับเดี๋ยวข้างบ้านเขาจะด่า <laughs> โอเค ก็ไงเดี๋ยวคลิปหน้านะครับ ก็ไงก็จบเพียงเท่านี้นะครับการรีวิวของ Ducati 821 ของช่างม็อบนะครับ ก็ขอฝากช่องด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe <laughs> โอเคนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับก็จะทำคลิปดีๆรีวิวรถบิ๊กไบค์แบบนี้ เรื่อยๆนะครับ มาดูว่า คลิปหน้าจะเป็น เดี๋ยวหน้ามืด คลิปหน้าจะเป็น รถบิ๊กไบค์ยี่ห้ออะไรรุ่นอะไรนะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ ท่านผู้ชมดู โอเคนะครับ